ฉีดไดครอนเพลี้ยอ่อนร่วงทันตานะ ลูกค้าคนนี้เนี่ยร่วงไวนะทันใจเลยค่ะไดครอนนะคะ ล้างบางทุกแมลงนะ เป็นตัวแรงลูกค้าเขาจะร่วงไวมากเลยค่ะ ตัวนี้นะ ค่อนข้างควบคุมแมลงได้ดีมากเลยค่ะ เช่นพวกหนอน เพลี้ยแมลงบิน แมลงหวี่ขาวแมลงวันทองได้นะ หรือพวกแมลงปีกแข็งได้หมดเนาะตระกูลปีกแข็งคือเก่งมากลูกค้าหมัดผักหมัดกระโดดกระเจ้าเต่าแตงนะ หรือว่าพวกด้วงมะพร้าวด้วงกุหลาบสวนปาล์มแมลงค่อมทองนะซากเพียบแมลงบัวแมลงสิงนะตั๊กแตนเต่าทองก็เก่งได้หมดเนาะลูกนะ ทุกพืชเลยค่ะคุณนะคะ เป็นตัวที่ค่อนข้างแรงนะ แทนตัวคลอไพไซเพอร์นะลูกนะเหมือนเป๊ะเลยค่ะลูกค้า ออกได้สามพลังนะ ทั้งน็อกดูดซึมมันระเหยนะลูกค้าเขาจะค่อนข้างร่วงไวนะ ทันใจนะ แล้วก็คุมได้นานเลยนะคะนี้หมดเนาะทุกพืชเลยนะคะ พิมพ์จะสั่งพิเศษลูกค้าก็คือสูตรน้ำมันละหุ่งนะคะ เป็นยาเย็นลูกค้าสามารถที่จะฉีดผ่าดอกได้หมดนะทุกพืชนะผักกาให้นะกดมาได้เลยค่ะ